สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของไทยวิแรกนะครับกับเกม NewMiniBattle เนาะวันนี้ก็จะมาอธิบายกิจกรรมนะครับนิดหน่อยเนาะเพราะว่ามันเปลี่ยนแล้วนะครับตอนนี้มันมีอั่งเปาขึ้นมาด้านบนนะครับแต่ว่าต้องรอเวลาเปิดนะไม่รู้ว่าเพื่อนๆพี่น้องเนี่ยจะมีหรือเปล่านะครับเพราะว่ากิจกรรมเนี่ยมันไม่ค่อยตรงกันนะครับเนาะเซิร์ฟไกลๆเนี่ยอาจจะแจกดีกว่านี้ก็ได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราเข้ามาดูที่กิจกรรมนะครับมีอะไรบ้างนะครับตัวนี้อยู่เซิร์ฟ29นะครับผมนะ29 30จะรวมกันนะครับ2เซิร์ฟอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้มันรวมไปถึงไหนบ้างนะฮะแต่ว่าตั้งแต่เซิร์ฟ1จนถึง27นี้น่าจะรวมกันหมดนะครับผม โอเคเนาะเติมต่อเนื่องนะครับก็จะมีตัวท้าทายนะครับ อันนี้เป็นอะไรหอรางวัลอวยพรชั้นขั้นสูงนะครับ หอรางวัลอวยพรสูงเนาะ ก็เติมขั้นต่ำทุกวันนี้น่าจะประมาณวันละ25บาทหรือว่า35บาทป่ะนะครับผมนะต้องเติมทุกวันนะฮะถึงจะได้รับทั้งหมดนะครับ7วันนะครับผมนะ ตรงนี้มีใบ EF สากลด้วยนะครับใบ EF สากลเนี่ยสามารถเอาไปใช้อัพ skin ปืนนรกได้นะครับมันจะใช้ได้2ใบนะครับ EF สากลกับ EF นรกนะครับผมนะสำหรับ skin ปืนนรกนะครับ ส่วน EF Ion ก็ใช้ของ Ion เฉพาะ Ion เลยนะครับผม โอเคเนาะปีกก็ตอนนี้มันถ้าเราเติมไปเราก็ได้รับมานะก็เก็บไว้เถอะนะครับผมนะส่วนใหญ่เขาจะใส่ปีก SP กันนะครับ ตรงนี้ก็จะได้สัตว์เลี้ยง S นะครับก็ต้องลุ้นเอาเองนะครับว่าจะได้เสือหรือว่ามังกรนะครับ โอเคเนาะเดี๋ยวเราไปแบบรวดเร็วหน่อยนะครับ อันนี้สะสมเติมนะครับเติมถึงไหนก็ได้รับถึงนั่นนะครับสมมติว่าเราเติมถึง 5,000 นะครับผมนะสะสมเติมถึง 5,000 เพชรนะครับเราก็จะได้รับพวกข้างหน้ามาด้วยนะครับผมนี่นะฮะ โอเคเนาะพวกนี้ก็จะเกี่ยวกับ อันนี้อะไร คริสตัลนะครับผมนะเอาไว้เกี่ยวกับอาวุธ S13 นะครับเอาไว้หาค่า status ให้กับอาวุธนะครับผมนะ โหได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ ก็อย่างว่านะครับการที่เราจะรีค่า status ให้กับอาวุธเนี่ยมันก็รีได้หลายครั้งนะครับ เพื่อที่จะหาค่า status เยอะๆนั่นเองนะครับ สัตว์เลี้ยงกระทิงข้างล่างสุดนี่เป็น SSS ไม่น่ามีความสามารถล้างสถานะกระเป๋าน้ำแข็งนะ กดดูไม่ได้นะครับผมนะ แต่ก็เหมือนจำได้ว่ามันไม่มีสถานะในการเป่าน้ำแข็งแล้วก็ล้างสถานะนะครับ อันนี้เติมครั้งเดียวนะครับสมมุติว่าถ้าเราเติม300บาทนะครับผมนะก็จะถึงแค่648เพชรเราก็จะได้รับพวกข้างหน้าด้วยนะฮะอันนี้ดีหน่อยนะไม่เหมือนกับกิจกรรมเติมครั้งเดียวที่ผ่านมานะครับได้รับครั้งเดียวก็คือครั้งเดียว648เพชรแค่นั้นเองนะฮะอันนี้น่าจะได้รับพวกข้างหน้ามาด้วยเนาะสมมุติว่าถ้าเราเติมถึง648เพชรนะครับ นี่การเข้าสู่ระบบสะสมนะฮะคืออะไรวะเนี่ย อันนี้ผมก็ได้รับนะอ๋อ login นะครับ login ทุกวัน3วันโถทำให้งงอีก อันนี้สะสมจ่ายเพชรนะครับผมนะจ่ายถึงไหนก็ได้รับถึงนั่นนะครับ บัตรอันสุดท้ายนี่คือบัตรอะไรวะเนี่ยอ๋อเป็นบัตรรายเดือนเหรอ โอเคนะครับ อันนี้คือเติมแบบทำซ้ำได้นะฮะเติมซ้ำๆรับซ้ำๆนะครับผมนะ นี่ถ้ารับซ้ำๆได้ลูกแก้วรูนมาเยอะนะครับเราสามารถนำไปอัพนะครับผมนะที่ระบบรูนนะครับสมุดรูนรับรองว่าพลังขึ้นแน่นอนนะฮะ นี่ห่อรางวัลอิสริยภรณ์นะครับ เรื่องอิสริยภรณ์เนี่ยต้องบอกกับเพื่อนพี่น้องนะครับว่าลองโพสต์ถามที่กลุ่มดูนะครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่ค่อยจำเลยนะฮะสำหรับเรื่องอิสริยภรณ์เนี่ยเพราะว่ามันจะต้องสังเคราะห์ทำพลังให้ถึงนะฮะมันถึงจะเปิดให้ใส่4 อัน 6 อัน 8 อันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะมันจะต้องมีการทำพลังด้วยนะฮะ อันนี้วิญญาณมาเทเลียเนาะ อันนี้คุ้มอยู่นะ200นะครับ200ได้5อันนะน้ำยาอวยพรอาวุธยุทธภัณฑ์นะฮะ ปกติถ้าเราซื้อเองในที่อวยพรอ่ะมันจะมีให้ซื้อถ้าเราไม่มีอ่ะนะ มันก็อันละ50ใช่ไหมแต่ถ้าเรามาซื้อตรงนี้200มันได้5อันไงมันก็แถมมา1อันนะครับ อันนี้ถุงอัญมณียังไม่ต้องซื้อนะครับเพราะว่ายังไม่คุ้มเนาะ นี่ลูกแก้วก็ยังไม่คุ้มนะครับถ้าเรามีกิลดีๆหรือว่าไม่ดีก็ไม่เป็นไรนะฮะถ้าเราวอไปยังไงมันก็ได้ลูกแก้วมาอยู่แล้วนะครับ นี่ถุงลูกแก้วเลเวล5นะครับ800เพชรเลยเหรอลูกแก้วเลเวล5นี่ปกติกิลผมวอนี่ก็ได้มาอยู่นะฮะ อันนี้สำคัญนะฮะค้อนสร้างเครื่องประดับเนี่ย มีให้ซื้อแล้วนะครับผมนะ สำหรับคนที่อยากจะสร้างเครื่องประดับนะครับผมว่าคุ้มนะนี่นะฮะ500อันนี้เป็นอะไร รูนอวยพรนะครับอันนี้เป็นเข็มนะครับผมนะพลังภายในก็เอาไว้อัพในระบบพลังภายในเลเวล66นะครับเป็นการอัพ skill นะครับ วิดามาเทเลียไม่คุ้มนะครับพวกนี้นะครับ750 1,500นะครับแล้วก็ล่างๆสุดก็จะมี 3,000 5,000นะฮะ 3,000 นี่ก็คืออันนี้นะครับหีบสมบัติรูนม่วงนี่ยังไม่คุ้มนะฮะสังเคราะห์เองดีกว่านะครับ อันนี้สมบัติรูนส้มเราก็สังเคราะห์เองได้นะฮะหรือว่านี่นะครับ ถ้าเราได้เจ้าตัวนี้มานะครับพลอยลุงเนาะหรือว่า พลอยลำลึกนะครับพลอยลึกลับนะฮะเราก็ไป สลายนะครับเผื่อได้ รูนส้มมาเนาะเราก็ใช้แต้มในนั้นนะครับในระบบนั้นนะครับ แลกเอารูนมาเนาะ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องประดับที่ยังไม่หายนะครับ ตรงนี้ก็เคยบอกไปแล้วนะครับว่าให้เอาดาบนะครับ S สัก S0 นะครับผมนะหรือว่า ให้มันมีนะครับสักขั้นหนึ่งก็ยังดีนะครับเอาไว้ลงด่านบ้านของปีศาจเนาะจะได้ง่ายๆนะครับ นอกนั้นเศษอาวุธมันก็แจกอยู่นะฮะระบบทางระบบเกมเนาะนะฮะ นี่สัตว์ขี่ก็จะมาให้แลกอยู่นะฮะใจเย็น อันนี้เป็นอะไรเนี่ยทางเลือกของเสื้อผ้า เติมถึง 7,500เลยเหรอ ทำไมอ่ะเติมถึง 7,500แล้วได้รับหมดนี่เลยเหรอ กี่ชุดวะเนี่ย1 2 3 4เฮ้ยมันยังไงวะนี่ผมงงนะครับผมขอไม่อธิบายเลยกันนะฮะอันไหนที่ผมไม่รู้ผมจะไม่พูดนะฮะเดี๋ยวจะไปงงตามๆกันไปนะฮะ โอ้โหนี่วิญญาณมาเทเลียก็ค่อนข้างดีนะฮะเป็นกรอบส้ม เติมถึง 15,000 เพชรได้รับหมดนี่เลยเหรอ น่าจะได้รับหมดนะครับผมว่านะ นี่ลูกแก้วเวล7นะครับลูกแก้วเวล7เนี่ยมันหาได้หลายที่นะฮะ หาได้จากการ ในร้านค้ากิลก็มีนะครับ วอลกิลก็มีนะฮะสังเคราะห์เองก็ถึงนะฮะเติมก็มีนะครับผมนะ สังเคราะห์เองก็ถึงเหรอถึงดิแต่นานหน่อยนะฮะ อ่ะโอเคนะครับหมดกิจกรรมนะครับผมนะมีอะไรสงสัยก็สอบถามกันเข้ามาได้นะฮะเดี๋ยวจะไปให้ดูเนาะว่า พลอยลำลึกนะครับที่เราสลายมาแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมมันก็จะได้รูนส้มมาแบบนี้นะครับเราก็ถ้ามีแต้ม เราก็ดึงนะครับรูนออกมาแล้วก็เอามาใช้นะครับผมนะโดยการที่เราจะต้องสลายของที่มันเป็นสีส้มนะฮะแต้มเนี่ยมันจะแยกฝั่งกันอยู่2อันนะฮะจะมีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับฝั่งขวาน่าจะเป็นของรูนส้มนะฮะฝั่งซ้ายก็จะเป็นของพวกแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะของที่เป็นแบบว่าเป็นสีน้ำเงินอ่ะมันจะต้องใช้แต้มอันไหนมันก็จะบอกอยู่นะครับตรงเนี้ยเนาะ โอเคเนาะ แล้วก็การสร้างเครื่องประดับนะครับนี่ค้อนที่ว่ามันสำคัญนะฮะตอนนี้ก็กิจกรรมเมื่อกี้นะครับผมนะ มันสำคัญตรงที่ค้อนนั่นแหละนะครับถ้าใครที่ยังไม่มีถ้าซื้อไว้ก่อนก็ดีนะเนี่ยครับมันจะมีการให้ใช้นะครับเห็นไหมค้อนส้มนะครับผมนะใช้ตั้ง5อันนะฮะเห็นไหมการที่เราจะสร้างเครื่องประดับไปต่ออีกนะครับ แต่ว่ายังไงก็ต้องหาเครื่องประดับมังกรมาอีกนะเนี่ย คิดว่าคงจะไม่ทำแล้วรออมตะมาดีกว่านะครับ ถึงจะทำนะ นี่นะครับตรงนี้ผมก็ขาดแค่แหวนนะครับเอ้ยไม่ใช่ข้อมือนะครับมังกรเพื่อที่จะสร้างไปนะฮะ โอเคเนาะ โอเคนะฮะลองอั่งเปาเปิดแล้วมันจะได้อะไรมันแจกอะไรเนี่ยอ้าว นี่ก็เป็นการซื้อตั๋วนะครับท้าทายเนาะไม่จำเป็นก็ไม่ต้องซื้อก็ได้นะฮะ เห็นคนล่าสัตว์นะครับผมนะนี่ครับผมก็เล่นฟรีแค่วันละ3ครั้งนะครับถ้าตั๋วมีก็ลงครบให้มันครบ5ครั้งนะครับผมนะ ข้างล่างสุดการช่วยเหลือคนอื่นนะครับ3ครั้งเนาะ ตีสัตว์ให้ตายนะครับเผลอๆอาจจะได้ของตามนี้นะครับผมนะขึ้นรูปเลยปิ้งโอ้โหมี รุ่นพี่ของผมนี่แหละนะครับโชคดีมากนะครับได้บ่อยมากนะครับผมนะลงสัตว์เป็นอะไรของมันไม่รู้นะครับได้บ่อยมากมันก็เล่นธรรมดานะครับไม่ได้กดคูณ2ไม่ได้กดตังอะไรเลยนะครับผมนะ โอเคเนาะก็อย่าลืมหาเวลหาเพชรหาตังกันด้วยนะครับสำหรับเจ้าล่าคริสต์มาสตรงนี้นะครับผมนะผมเรียกชื่อมันว่าล่าสัตว์นะครับผมนะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้กับเพื่อนๆพี่น้องด้วยนะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ